ตัวคุณเนี่ยกับสายธารความมั่งคั่งจักรวาลน่ะมันคือพลังงานเดียวกัน ทำไมมันคือพลังงานเดียวกัน ในตัวเราอะค่ะมีสิ่งที่เรียกว่าพลังชีวิตนะคะ พลังชีวิตคือพลังที่เราไม่ตายอะ เราไม่ตาย เราไม่ เราไม่ เราไม่ไปไหนเลยเนี่ย เรายังอยู่ อยู่รอดได้ทุกวัน คือพลังชีวิต พลังชีวิตเนี่ยอยู่กับทุกสรรพสิ่งนะคะ บนโลก คุณเห็นสัตว์ สัตว์ก็มีพลังชีวิต เขาก็ยังอยู่รอด ต้นไม้ก็มีพลังชีวิตนะคะ ในน้ำก็มีพลังชีวิต ทุกสิ่งบนโลกเนี่ยประกอบด้วยพลังชีวิตเยอะแยะมากมาย จักรวาลเนี่ยถูกสร้างด้วยพลังชีวิต ถูกสร้างด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือ ลองคิดดูว่าเราเคยต้องแย่งอากาศกันหายใจไหม นั่นน่ะคือความมั่งคั่งของจักรวาล เวลาที่เราเนี่ยไม่เชื่อมต่อกับตัวเองอะค่ะ เราก็จะขัดขวางความหลั่งไหลของจักรวาล คุณจะแบบกลายเป็นคนที่ต้องไปแสวงหาจากภายนอกอะ หมายความว่าแบบคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่เห็นตัวเอง